สวัสดีเจ้า วันนี้เฮาจะมาแนะนำเนาะ วันนี้ข้าเจ้าจะมาแนะนำยำผักก้านจองนะเจ้า หรือบ้านเฮาเป๋นบางพื้นตี้ตางภาคเหนือเปิ้นฮ้องว่าผักบัวกวักเนาะ ผักอันนี้แต๊ๆ เปิ้นเอาลวกกิ๋นกับน้ำพริก หรือกิ๋นกับต๋ำเต้าก็ได้เนาะ บ้านเฮาเนาะ ต๋อนนี้เฮาได้มาละ ล้างหื้อสะอาดอะเจ้า ล้างเสร็จเฮาก็เอามาต้มค่ะ ต๋อนนี้ก็คือเอาลงไปต้มเนาะ ต้มตั้งหม้อหื้อเดือดเนาะ ต้ม ต้มเมินๆ หน้อยนะเจ้า เพราะว่ามันจะมีบางอันตี้มันเหนียวๆ เนาะ เลือกเอาตี้มันใบอ่อนๆ ก็ดีนะเจ้า อันนี้เฮาต้มเสร็จแล้วเนาะเจ้า ต้มเสร็จแล้วทีนี้เฮาก็มาผ่อกำเนาะว่ามันมีอันไหนตี้มันแข็ง อันไหนมันแข็งๆ เฮาก็กำขว้างเนาะ เสร็จปุ๊บเฮาก็มาเตรียมพริกแก๋งเนาะ พริกแห้งเนาะ ใส่ข่า ใส่ผงนัวเหียหน้อยนะเจ้า แล้วแต่เนาะ ใผชอบจะบ่ชอบจะใดเนาะ แล้วก็ใส่กะปิอะเจ้า แล้วก็โขลกเข้าไป อันนี้ระหว่างตี้เฮาโขลกน้ำพริกรอเนี่ย เฮาก็เอาผักเนี่ยมาซอย ซอยหื้อมันละเอียดเหียหน้อยเนาะ ซอยมันบ่ละเอียดปอ เฮาก็ลาบมันเหียหน้อยเจ้า ลาบ ลาบหื้อมันเมินๆ หน้อยเนาะ เพราะว่ามันก็ ถ้าเฮาลาบเมินหน้อย ลาบหื้อมันละเอียดหน้อยเนี่ย เวลาเฮากิ๋นเข้าไปเนี่ย มันก็จะได้บ่เหนียวเนาะ มันบ่ติดเขี้ยวอี้เนาะ บ้านเฮาเปิ้นฮ้องว่าจะอั้นเนาะ ลาบเสร็จแล้วก็เอามาโขลกลงไปกับน้ำพริกตี้เฮาต๋ำละไว้อะเจ้า ก็ใส่เข้าไปเจ้า เฮาก็โขลก คลุก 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 หื้อมันเข้ากั๋นเนาะ เสร็จปุ๊บเฮาก็ต๋ำไปเรื่อยๆ เจ้า ต๋ำหื้อมันเข้ากั๋น กวนหื้อมันเข้ากั๋นหั้น ใผมักใส่ฮ้านะเจ้า ใส่ฮ้าลงไปเหียหน้อยเนาะ จะไปใส่นักนะเจ้า เดี๋ยวมันจะเก็มเจ้า เสร็จปุ๊บเฮาก็กวน กวนเหมือนเดิมอะ คลุก คลุกหื้อเข้ากั๋น จะใดก็ลองจิมผ่อเนาะ ใส่บะนาวเหียหน้อยเนาะ อันนี้ของข้าเจ้า ข้าเจ้าจะใส่บะนาวเหียหน้อยเนาะ หื้อมันตัดนิดนึ่งนะ หลังจากนั้นเฮาก็ตั้งน้ำมันเนาะ ต๋ำหอมนะ ต๋ำกระเทียมเนาะ ลงไปนะ ก็คั่ว คั่วกระเทียมหื้อมันหอม เสร็จปุ๊บเฮาก็เอาผักตี้เฮาต๋ำละไว้อะ โขลกไว้อะ ลงไปผัดน้ำมันเนาะ ผัดสักกำนะเจ้า จะไปผัดเมินนะ ผัดหื้อเหมาะหื้อมันหอมเนาะ หลังจากนั้นพอมันหอมเสร็จปุ๊บอะเจ้า เฮาก็ชิมหน่อยๆ ชิมดูว่ามันอร่อยหรือเปล่า เฮาก็ใส่ต้นหอมผักชีเข้าไปเจ้า เป๋นอันว่าเสร็จเนาะ ถ้าบ่ผ่อเนี่ย เฮาก็กิ๋นกับข้าวเหนียวก็ได้เจ้า คั่วพริกเหียหน้อยเนาะ แล้วก็ใส่กิ๋นกับแคบหมูนะเจ้า ลองผ่อเจ้า ลำขนาดเจ้า เมนูนี้เนาะเจ้า แนะนำเจ้า